เจเจ การมาดูการเลือกตั้งครั้งแรกตอนอายุกี่ขวบคะ รู้มากกว่าตอนมามีสิบขวบอีกมามีสิบขวบยังนั่งเล่นหมากเก็บอยู่เลยจะเป็นยังไง ป๊าไม่ใช่นะอ้วนแบบนี้ มันดูดีๆมันดูดีๆมันชี้ไม่ได้
เอาเราเอารถไปแล้ว
มันไม่ใช่หนึ่งนะ
เออแล้วมันมีมันมีหลายช่องนะต้องเช็คลองรถ ไม่เหมือนที่เท่าไหร่เดี๋ยว
อันดับแรกนะคะก็มาเข้าแถวกันก่อนเลยจ้า นี่นะคะเขาก็จะมีให้ดูนะคะว่าใครอยู่ในเขตไหน อันนี้ก็เข้าแถวรออีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะต้องเช็คบัตรประชาชนด้วยนะคะ แล้วต่อไปก็มารับใบเลือกตั้งเลยจ้า ใบเขียวๆนี่เลย แล้วก็อันนี้นะคะก็มารับใบสีม่วงค่ะ นี่ทำอะไรอ่ะ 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 ออยดากลัวมามีกินขนมคนเดียวไม่แบ่งหรือไง พอเสร็จนะคะมามีก็มาหย่อนเลยค่ะป๊าป๊าก็เลือกไปก่อนนะ พอป๊าป๊าเลือกเสร็จนะคะ ก็ไปหย่อนเลยจ้า ตัดภาพมาที่พวกหนูนั่งรอชิวๆเลย นี่ก็คือการเลือกตั้งของพวกเรานะคะ ก็ต้องแบกกันมาทั้งทีมจ้า